สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ขอแนะนำให้ชมกับรถสวยๆ ค่ะ Mazda 2 นะคะ รถยนต์ปี 2010 เกียร์ออโต้ 5 ประตูนะคะทุกท่าน ขับง่ายขับดีใช้งานสะดวกค่ะ มีถุงลม2ใบนะคะ รถขับได้ปกติเลยค่ะ ทางใกล้ทางไกลใช้ได้นะคะ และประหยัดน้ำมันมากๆด้วย สามารถเติม E20 ได้นะคะ เครื่องยนต์แห้งๆค่ะ ภายในสะอาดนะคะ ภาษี 69 รถสภาพดีไม่มีชนหนักค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะ เลขไมล์ 149,000 กิโลเมตร ราคาคันนี้ค่ะ 99,000 บาท ราคาเงินสดนะคะ รถอยู่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สนใจโทรคุยและนัดดูตัวจริงนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม คุยโดยตรงกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่แอดใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยค่ะ ติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะทุกท่าน อย่าลืมไปดูรถกันด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของคุณเอง สวัสดีค่ะ